ดวงปักแรกของชาวลัคนาราศีเมษ การงานของชาวลัคนาราศีเมษในปักแรกในเดือนพฤศจิกายน จะมีโครงการใหม่ๆ มีเป้าหมายใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในช่วงแรกมากเป็นพิเศษ แต่การทำงานของคุณนั้นอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับคนที่เข้ามาทำงานกับคุณบ้างก็อาจเป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะมีงานที่ต้องแข่งขัน ก็อาจจะต้องแข่งขันหรือต้องแสดงฝีมือในการทำงานมากเป็นพิเศษ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันของเพื่อนร่วมงานของคุณ เพราะอาจจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งหรือข้อทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันได้ แต่โดยภาพรวมของหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษในปักแรกนี้ ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ดีๆ หรือมีแนวทางในการทำงานที่ดี หรือมีโอกาสใหม่ๆในการทำงานที่ดีเช่นเดียวกัน แต่ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันนักกับคนร่วมงานหรือคู่ค้าคู่แข่ง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งเล็กๆน้อยๆก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คุณควรจะมีความอดทนในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้บ้าง คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้อยากให้ชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะเอาอกเอาใจตัวเองมากเป็นพิเศษ บางทีคุณใช้จ่ายขึ้นอยู่กับอารมณ์ คุณอยากได้คุณก็จ่าย คุณจะโชคดีที่มีคนใกล้ตัวคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี การเงินของคุณนั้นอาจจะมาจากคนใกล้ตัวคู่ครองหรือครอบครัว ค่อนข้างที่จะมีเงินไหลเวียนได้ดี หากใครก็แล้วแต่หยิบยืมเงินหรือขอสินเชื่อที่ไหนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะอึดอัดเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากพอสมควร อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันหรือค่อนข้างที่จะยังจับต้นชนปลายเกี่ยวเรื่องความรักไม่ค่อยถูก ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษที่เป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองมากเป็นพิเศษ อาจจะให้ความสำคัญกับการให้เวลากับตัวเอง หรือคุณก็อาจจะไม่ค่อยสนใจในเพศตรงข้ามในช่วงนี้มากสักเท่าไหร่นัก อาจจะวิ่งวุ่นเกี่ยวในเรื่องของการทำงาน หรือให้เวลาในเรื่องของการทำงานมากกว่าในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงนี้คุณจะอึดอัดหรือมีปากเสียง หรือมีความกดดันซึ่งกันและกันในบางสิ่งบางอย่าง ทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสำหรับบางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน อาจจะทำให้รู้สึกขาดความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะมีความกดดันหรือเรียกร้องซึ่งกันและกัน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะอึดอัดในช่วงปักแรกนี้ ก็อยากให้คุณประคับประคองหรือใจเย็นๆ แม้นอาจจะมีความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ากันได้บ้าง แต่ก็ยังสามารถที่จะปรับและพูดคุยกันได้ดีก็ขอให้คุณนั้นอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกัน พยายามคุยกันดีๆ หากรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีก็อาจจะห่างๆกันบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดี